เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อยากขับรถเก๋งดีๆ วันนี้ป๋ายะจัดให้ครับ สวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดีมีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นขับฟอร์รารี่ติดแก๊สนะครับ เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หารถเก๋งดีๆ ขับจักคัน เป็นรถเก๋งปีใหม่ไม่น้อย สภาพน้องๆป้ายแดงป๋าแนะนำคันนี้ครับ แล้วแลนครับ รถคันนี้บอกเลยว่าแลนเลขไม่เป็นล้านเครื่องก็บ่พัง เครื่องดีแฮงครับพี่น้อง ยกให้รุ่นใดบ่ได้ต้องยกให้รุ่นนี้ครับ โตโยต้าอันติสนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก จี ตัวท็อปปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น โล น้องๆป้ายแดง แล้วค่างวดแค่ หกพัน บาทตลอดสัญญา เอาดูรถ โอ้ย ได้แม็กหล่อมาก แม็กเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ รมควันดำนะครับ ภายในเดี๋ยวพาดูด้านในดูรอบคันก่อน รถรับประกันเลยบ่เคยติดแก๊สครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ตัวท็อป เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดท้ายดูหน่อย ตรงนี้มีไหมอ่านี่นี่นี่ดูท้ายก่อน ท้ายเดิม น็อตเดิมนะครับ น็อตท้ายฝากระโปรงเดิมนะครับ ดูบล็อกแม่แรงคู่มือยางอะไหล่มีครบ พื้นเดิมหมด รถรับประกันเลย ไม่เคยติดแก๊ส แล้วก็รุ่นนี้ครับที่เขานิยมเอาไปแลนแท็กซี่ครับ แต่คันนี้บ่เคยแลนเดอร์คันนี้เป็นรถเดิมๆเลยครับ ไม่ผ่านการใช้งานสาธารณะมานะครับ พี่น้องจ๋า มาเบิ่งมองพี่ อ่า ภายในด้านหลังครับ มีช่องชาร์จให้ด้วย ชาร์จสายฟงสายไฟ เบาะหนังสีครีมนะครับผม มาดูตรงนี้ อ่า เกียร์ออโต้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เลขไมล์เก้าหมื่นโล กุญแจเป็นรีโมทนะครับ เสี่ยยะตัวใหญ่ๆเงาๆนี่ครับ ก็สามารถขับได้ครับบ่ปวดขานำยืดตัวได้สะดวกสบาย กุญแจเป็นรีโมทสวยงามนะครับผม ไมล์แค่ เก้าหมื่นห้าพัน โล สตาร์ทจึ้งเดียวติดไหม จึ้งเดียวติดครับ แอร์เย็นๆ แอร์ช่ำๆ โอ้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ก่อนออกครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องของเหลว สามพัน รายการ มีอะไรบ้างจำมาได้นะครับ ว้าวว้าวไว้หลายๆก่อน เดี๋ยวจัดการให้หมดป๋าใจดีบอแต่ใจดีคอมเมนต์บอกป๋ายะใจดีแล้วกดแชร์ให้ด้วยอ้าวเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด อุ้ยสภาพน้องๆป้ายแดง อยากได้รถมือสองราคาถูกแต่ได้รถเหมือนน้องป้ายแดงมาดูที่ป๋าได้เลยนะครับผม นี่รถเดิมโรงงานเลย เครื่องเดิมใสกิ๊กคานงคานหน้าร่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมโรงงาน เครื่องอย่างดีนะครับผม ราคาเงินสดครับ วันนี้ครับเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็สามารถขับอันติสได้นะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มีส่วนลดให้อีก สองหมื่น บาท เหลือขาย สามแสนเเจ็ดหมื่นเก้าพัน ค่างวด หกพัน บาทตลอดสัญญา ออกรถศูนย์บาทส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน เอฟ ซี ป๋ายะคอมเมนต์บอกเลย เอฟ ซี ป๋ายะป๋ายะใจดีป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้เบิงหรือรับชมป๋าอยู่จากจังหวัดอย่างแน่คอมเมนต์รายงานโตมาเมื่อนี้ป๋าบอมีอย่างจะให้พี่น้อง เอฟ ซี นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องหลายๆแล้วก็สวัสดีครับ